ไปค่ะ อย่าค่ะ ทางบ้านขันยัง มีหิมะอยู่นะคะ หิมะกระตกอยู่ ลองใหม่
Ich musste mal bei deinem Fotomodus die Kamera ausmachen.
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ วันนี้เราจะไปซื้อของกันค่ะ น้องเลออนบ่มีไข่แล้วค่ะ สวัสดีครับ ไม่พูดไม่จา บ๊ายบายค่ะ ขันสิไปซื้อซิมการ์ดใหม่ค่ะ ซิมเบอร์โทรศัพท์ ขันสิเปลี่ยนจากของแฟนมาเป็นชื่อของขันเองค่ะ ไปเมืองค่ะว่าสิเฮ็ดได้บ่เบอร์โทรที่ขันใช้ก็คือเป็น เบอร์โทรของแฟนค่ะที่แฟนลงทะเบียนไว้ให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ขันสิไป เปลี่ยนเป็นชื่อขันค่ะ ไปเมืองค่ะมันสิเฮ็ดได้บ่ เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังนะคะเด้อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ ฮัลโหล
Hallo.
โอ้ยฮัลโหล มาซื้อรองเท้าให้น้องเลออนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
Also kauft nur schön ein.
Nur die bezahlt. Schlafen. <laughs> Laufen kommt vom Laufen, nicht vom Schlafen. Mama ist das.
โอ้ยตกซ้ำ อันน้อยๆเลี้ยงๆหอยอยู่นี่น้องเลออนเฮ็ดค่ะก็เลยบ่เอาออกนะคะ <laughs> น้องเลออนเฮ็ดที่โรงเรียน การ์ด ชื่นภูเขา
Zusammen? Zu einem Haufen? Nee. Nicht so schön.
ทำความสะอาดดีๆ กวาดเข่าตัวลูก กวาดออกจั่งใดกวาดเข่าตัว เออจั่งซั้นล่ะเกดเก่งมาก กวาดเข่า ผู้ใดเฮ็ด สกปรกก็ต้องทำความสะอาดตัว เร็วๆ ซื้อรองเท้าให้น้องเลออน รองเท้าเขาขาดไปแล้ว ซื้อรองเท้า ที่ใส่ในบ้านไหมคะ เบอร์ใหญ่กว่าเก่า รองเท้าคู่นั้นน้อยแล้ว อันนี้เอาเบอร์ใหญ่กว่าเก่า 23 22 23 22 22โอ้ย โอ้ยอยากมานั่งตักเขาเลยนะคะ นั่น สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับก่อน เอาสวัสดีครับผม เอาสวัสดีครับ ผมหายไข้หรือยังครับ ผมหายไข้แล้ว เอาไข้แล้วค่ะเอาไข้แล้ว แต่ว่าก็มีไอน้อยๆค่ะ เราเรียกไอกับไอขึ้นมาอีกละ จีจีจี จีจีจี จีละค่ะ จีจีจีอันนับเลขดูลูก โอ้ย อันนับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> มื่อนี้คันไปอันที่คันบอกเนาะค่ะไปซื้อซิมการ์ด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันสิเหี้ยไหมลูกมันสิเหี้ยไหม ไปซื้อซิมการ์ดอัน ที่คันใส่อัน ไปซื้อซิมการ์ดที่ขันใส่ของแฟน เป็นชื่อแฟนนะคะ เขาขอใบอัน เขาขอใบอันที่แฟน ลงอากินน้ำ คามีนค่ะ แต่งงานกัน ขนาดขออันเพิ่นขอใบอัน ขอใบอันที่ลงทะเบียนของแฟนค่ะจังค่อยสิเปลี่ยนได้บัดนี้แฟนค่ะนั่น จักว่าเราเฮ็ดอันเอาใบใสจังซี่นะคะเราหาบ่เห็นมันก็เลยเปลี่ยนเป็นของชื่อขันบ่ได้ บัดนี้แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าให้ใส่ ต่อไปใส่ต่อไปแล้วก็บ่เป็นหยังสินะคะก็คือเราบ่ต้องเฮ็ดเป็นแบบ ระยะยาวคือ4 อาทิตย์ก็เติมเงินเที่ยหนึ่ง4 อาทิตย์ก็เติมเงินเที่ยหนึ่งสิค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดแต่ให้น้องวิวค่ะ ได้ซื้อซิมให้แต่น้องวิว วิวก็เปลี่ยนซิมอันนั้นเอาซิมอันนั้นออกแล้วก็ ใส่ซิมใหม่เป็นที่แม่ลงทะเบียนให้วิวเอา ส่วนขันก็ใส่ซิมอันที่ขันนั่น เคยใส่ ที่เป็นแฟนลงทะเบียนให้
Ba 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 ba.
นะคะ น้องบิวอันใส่ซิมการ์ดของฉันเอา ขันมันมีสองซิมการ์ดค่ะสองซิมก็เลยให้บิวใส่ซิมของที่ขันใส่ซิมหนึ่งอัน เพราะว่าขันใส่ซิมนั่นที่สิโทรหา แม่อยู่เมืองไทยนะคะเพราะว่าเราใส่อินเทอร์เน็ตบ่เป็นจังซี่นะคะโทรศัพท์เราเป็นแบบปุ่มกดเราใส่บ่เป็น ก็เลยคันก็เลยต้องซื้อซิมขันตั้งหากเพื่อที่สิโทรหาเราค่ะ โทรหาแม่คัน โทรไปหาหลานจังซี่ยามเที่ยยังเที่ยก็หลานก็เล่นโทรศัพท์ก็บ่อยากให้ยายจังซี่นะคะ ก็โดนๆค่อยได้โทรไป แต่ก็โทรไปหายายเที่ยหลานก็เอาไปโรงเรียนสิอยากมื้ออยากโทรหาเราจังซี่ก็ได้โทรเลยจังซี่นะคะ นั่นล่ะค่ะ วิวก็บัดนี้ก็เลยลงทะเบียนให้วิวใหม่ ซื้อให้วิว ซิมใหม่ หิมะตกอยู่ค่ะบ้านคันค่ะ บ่ทันได้เซาตกอยู่ยังหนาวคือเก่าอยู่ ออกไปไสก็บ่ได้กับน้องเลออนก็หนาวแม่ตูนมันหนาวคักโพดไหมค่ะ มันหนาวแบบ มันบ่มีแดดเลยเด้อค่ะมันหนาวแบบเยือกๆไปเลยค่ะออกไปแป๊บเดียวก็หนาวเดี๋ยวตูนลูก ก็เลยบ่พาออกไป อันพ่อเพิ่นเอาแนวกั้นไว้ให้ บ่ซั้นก็ไปเล่นค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้จุดค่ะคามินตรงนี้มาซั้นขันใส่อันเครื่องเฮ็ดความร้อนเอาค่ะ ใส่แบบอัน นั่นเอาบางเทื่อก็จุดบางเทื่อก็ บ่จุด เอาหยังพ่อมาเล่นเนาะนั่น เดี๋ยวออนเอาหยังของพ่อมาเล่นเอามาให้แม่มึงดู มาให้แม่มึง มาให้แม่มึงมาให้แม่มึงมาลูกมา Gib Mama bitte. เลออน gib Mama bitte. ใส่มา ใส่มาเอาหยังเนาะแว่นตาติ ใส่มา gib Mama bitte มาชอส gib Mama bitte โอ้ยนั่นเอาแว่นตาพ่อมาเล่นที่ดีปลาไปใบหมองเก่าเด้อลูกเด้อ เลออนเอาไปใบหมองเก่าเด้อ โอ้ยเอาไปวางไว้หมองเก่าอีหลีค่ะเอาไปวางไว้หมองเก่าอีหลี เอาหยังมาเล่นอีก เอาหยังมาเล่นอีก จีจีใส่แม่มึง เข็มขีดยา เข็มขีดยา จีจี อันแนวดูดอันแนวดูดยาหน่องไหมคะดูดอัน ยาขึ้นมานั่น น้องจะได้ไปโรงเรียนบ่ลูก เอาไว้เป็นความทรงจำเนาะค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ